สวัสดีครับ ช่องแป๋ม สตอรี่อยู่ที่พิจิตรโพธิ์ทะเลครับ วันนี้บูธสายพานจระเข้นะฮะ สายพานจระเข้สายพานลีโอเน่เบลก้านะฮะ เขามาเปิดบูธครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มมีป๊อปคอร์น ไว้บริการลูกค้าด้วยครับ บริการฟรีครับ
Oh my god
นี่สินค้าของสายพานจระเข้นะฮะ สายพานจระเข้ลูกโลกครับ ด้านนี้มีป๊อปคอร์นด้วยครับ ป๊อปคอร์นนี้ ออกดีครับ มีลูกค้ามาชิมเยอะครับ
ชิมได้ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะอาชิมเลยค่ะ
หวานไหมครับ
หวานค่ะ <laughs>
หวานใช่ไหมฮะ ไหนชิมหน่อย
ชิมได้ค่ะ เอาไปชิมเลย
หวานจริงๆด้วยครับ
หวานนะคะ
ครับ เดี๋ยวมาเอาครับ
โอเค
วันนี้วันอาทิตย์วันที่ 12 นะฮะคุณผู้ชม นี่ สินค้าเขาครับ สายพาน มีทุกเบอร์ครับ สายพานรถเกี่ยวข้าว สายพานการเกษตรนะฮะ นี่จะใช้เกี่ยวกับรถคูโบต้าครับ คูโบต้านะฮะ มีให้บริการด้วยนะครับ จะของเดียวกับสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับ ไว้ใจได้ครับ สายพาน จระเข้ลูกโลกยี่ห้อนี้ครับ ลีโอเน่ครับ อันนี้จระเข้ครับ นี่จระเข้ลูกโลกครับ แล้วก็มาเจอ สิงโตครับ มีทุกเบอร์นะฮะ200 กว่าก็มีครับ สายพานวิทน้ำดึงน้ำครับ ใส่ท่อพญานาคครับ ยาวๆมีหมดครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดครับ นี่ลูกค้าก็มาสั่งกัน มีลูกค้าสนใจนะฮะ แล้วเขาก็จะมีท่อยางนะฮะ ท่อยางนี้เกี่ยวกับรถเกี่ยวนะฮะ ที่เอาไปใส่ท่อน้ำมัน โซล่าแล้วก็เป็นท่อน้ำมันใส่ไฮดรอลิกนะฮะ นี่ฮะสินค้าของเขา แล้วก็จะเป็น ท่อน้ำครับ มีที่นั่งพักให้กับลูกค้าด้วยครับ มาชิมป๊อปคอร์น มาชิมน้ำหวานๆจากทีมงานนะครับ ทีมงานก็หน้าหวานครับ
หน้าหวานนมเลยค่ะคนทำน้ำ คนทำน้ำหน้าหวานไหม
นี่เป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นพนักงานครับ นี้
เป็นพนักงานค่ะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าเฉพาะกิจเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถูกสั่งการ
ค่ะใช่
นี่เขาเรียกน้ำอะไรครับ
บลูฮาวายค่ะ
ฮาวาย
ใช่บลูฮาวาย
บูฮาวาย
ใช่
อ๋อ บูแปลว่าสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
หวานไหมรสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมฮะ นี่ฮะเขามีบริการครับ ไม่ต้องกลัวอดนะฮะ ถ้ามาบูธสายพานจระเข้ลูกโลกครับ นี่เรื่องจริงนะฮะ เถ้าแก่ใจดีครับ นี่ไม่ได้ชมครับ นี่พูดความจริง ถ้าใครรู้จักสายพานจระเข้แล้วฮะ ได้สัมผัสเขาแล้วจะรู้ครับ เขาบริการประทับใจให้กับลูกค้าจริงๆครับ
น้องพิมเท่าไหร่
นี่ฮะ ของแจกของแถม อ๋อ นี่ฮะ สอบถามทีมงานว่าเขาซื้อ
ใช่ค่ะเขาซื้อค่ะ ค่ะ
เยอะไหมฮะ ถึงแจกของรางวัล
เยอะค่ะเยอะนี่ค่ะสายพานจระเข้นะคะท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะวันนี้โรงงานมาเองค่ะ
ใช่ ครับ ครับ โรงงานมาเองเลยนะ
โรงงานมาเองค่ะ
ครับ แล้วทีนี้เราก็สมนาคุณลูกค้าโดยการแจกของแจกของแถมให้กับลูกค้านะฮะ นี่ฮะ ได้รางวัลไปแล้วครับ แล้วก็ได้รางวัลแล้วก็อย่าลืมเอาสินค้าสายพานกลับบ้านด้วยนะฮะ
ไปไว้นี่
กว้าง1 เมตรยาว3 เมตรอ่ะ ที่พี่หนูก็จ่ายไว้อ่ะเขาจ่ายแล้วแต่จะเอาป้ายไปติด
อ๋อ
3 คูณ 1อ่ะ